คลิปนี้จะมา test เทียบไฟติดมือถือ MagSafe ที่ขายดีอยู่ในร้าน iLoveToGo นะครับ อันแรก พี จี วาย Tech Max Pro อันที่สอง Ulanzi แอล เอ็ม สิบเก้า และอันที่สาม Amaran Go ไฟทั้งสามตรงนี้เป็นไฟติดมือถือ MagSafe การใช้งานมันนะฮะ ติดแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้ และไฟทั้งสามตัวนี้มันมีความสามารถในการเป็นที่ตั้งมือถือได้ อันแรก พี จี วาย Tech นะฮะ เปิดมาเป็นแบบนี้ปึ๊บ อันที่สอง Ulanzi ติดเข้าไปแบบนี้ เปิดมาใช้ตั้งมือถือได้ อันที่สาม Amaran ติดเข้าไปแบบนี้ เปิดออกมาใช้ตั้งมือถือได้ อันนี้แนวนอน แล้วถ้าเกิดแนวตั้งล่ะ แนวตั้ง Amaran พอทนตั้งแบบนี้ได้ Ulanzi แนวตั้งตั้งได้ไหม ตั้งได้ตั้งได้ จะยืดก็ได้ไม่ยืดก็ได้ Ulanzi ก็ตั้งแนวตั้งได้ ส่วนอันนี้ พี จี วาย Tech ตั้งได้นะครับ ฟีเจอร์การตั้งทำได้เหมือนกัน ต่อมามาดูสเปคไล่ทีละอันเลย อันแรก พี จี วาย Tech Max Pro ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท น้ำหนัก สามสิบเจ็ดจุดหก กรัม ซี ซี ที ปรับได้ สาม ระดับ อันนี้คือ Daylight ห้าพันห้าร้อย เคลวิน อันนี้คือ เก้าพัน เคลวิน และอันนี้คือสีส้ม สองพันห้าร้อย เคลวิน ความแรงของมันนะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตต์อาว ปรับความสว่างได้ สาม ระดับ หนึ่ง คืออันนี้นะ สอง คืออันนี้ และ สาม คืออันนี้ เปิดแรงสุดอยู่ได้นาน สามสิบ นาที แล้วเขาก็แถมตัวติดแม่เหล็ก เผื่อโทรศัพท์คุณไม่มี MagSafe คุณเอาตัวแผ่นแม่เหล็กติดกาวเข้าไปที่หลังเคสโทรศัพท์คุณ ก็สามารถจะใช้ไฟตัวนี้ได้ และเขาจะมี สอง สีให้คุณเลือกคือสีขาวกับสีเทาเข้ม ตัวถัดไป Ulanzi แอล เอ็ม สิบเก้า ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำหนัก หกสิบสอง กรัม ค่า ซี ซี ที นะฮะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เคลวิน ก็คือเป็นไฟเหลืองแบบนี้ ปรับได้ถึง แปดพันห้าร้อย เคลวิน ก็คือเป็นไฟขาวแบบนี้ ปรับละเอียดได้ ถามว่ากี่เคลวิน เราก็อาจจะไม่รู้ ก็มองเอาว่าถ้าเป็นขาวส้มอย่างนี้ก็น่าจะเป็น daylight ได้แหละ ความแรงเขาวัดที่ แปดพันห้าร้อย เคลวิน ก็คือเป็นไฟขาวแบบนี้ ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ได้ความสว่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง ลักซ์ ซึ่งมันจะสว่างได้เบอร์นี้ อันนี้คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลักซ์ ที่ค่า ซี ซี ที แปดพันห้าร้อย เค ถ้าสมมุติว่าเปิดที่ สองพันห้าร้อย เค ความสว่างก็อาจจะไม่ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลักซ์ ก็จะสว่างประมาณแบบนี้ ระหว่าง สองพันห้าร้อย เค กับ แปดพันห้าร้อย เค มันสว่างต่างกันประมาณนี้ ผมเวลาที่ใช้ก็ Daylight ก็ประมาณนี้นะฮะ เปิดแรงสุดอยู่ได้ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือไฟ Ulanzi แอล เอ็ม สิบเก้า นะครับ ส่วนตัวนี้คือไฟ Amaran Go ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท น้ำหนัก แปดสิบห้ากรัม ค่า ซี ซี ที อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน เป็นสีส้มๆแบบนี้กับ หกพันห้าร้อย เคลวิน เป็นสีขาวแบบนี้ การปรับจะเป็นการปรับ สิบ ระดับนะครับ ขาวกดหนึ่งที กด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึงส้ม แต่คุณสามารถจะปรับละเอียดได้ที่แอป Amaran นะครับ แบบนี้นะครับ คุณอยากปรับให้มันกลายเป็น Daylight นี่คุณรูดเอาได้เลยนี่ไปจนถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน ก็คือขาว ปรับเข้ามาที่ส้ม นี่รูดละเอียดได้เลยนะฮะ ปรับที่แอปสามารถทำได้ หรือเลือกเป็น preset ก็ทำได้ กดสีส้ม สามพันสองร้อย เคลวิน กด Daylight ห้าพันหกร้อย เคลวิน กดแสงขาวสุด หกพันห้าร้อย เคลวิน ความแรงนะฮะที่ ห้าพันหกร้อย เคลวิน จะเป็นความแรงสูงสุดของไฟตัวนี้ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ได้ความสว่างอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ลักซ์ มันจะแรงกว่าตัว Ulanzi เพราะตัว Ulanzi ตัวนี้ได้อยู่ที่ หนึ่ ร้อยหนึ่ง ลักซ์ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรเท่ากัน แต่ต้องปรับเป็นไฟขาว แต่ว่า Amaran Go เนี่ยได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ลักซ์ที่ไฟแบบ Daylight คือเป็นขาวผสมส้ม และความสว่างถ้าปรับที่ตัวไฟปรับได้ สิบ ระดับเหมือนกัน อันนี้สว่างน้อยสุดนะ เป็นระดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โคตรแรง แบบรู้สึกได้ว่าแรงกว่าเพื่อนน่ะและคุณสามารถปรับละเอียดได้ในแอปด้วยนะ อันนี้นะครับก็ปรับค่าความสว่างแบบละเอียดรูดเอาเลย รูดขึ้นรูดลง จนถึงปิดแบบนี้เลยก็ทำได้นะฮะ ขึ้นมา หนึ่ง หนึ่ง ก็เบามาก ค่อยๆเพิ่ม ตึ๊ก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 ไปจนถึงแรงสุดปุ๊บ เบาสุดปุ๊บ จนถึงปิด เปิดหนึ่งนี่อย่างนี้ได้ หรือในแอปสามารถจะกดปิดไฟก็ได้ กดเปิด ถ้าเปิดแรงสุดจะอยู่ได้ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที และอย่างที่เห็นนะฮะเขามีแอปให้ใช้งานด้วย อีกความสามารถหนึ่งที่ไฟทั้ง สอง ตัวไม่มี คือเขามีกระจกอยู่ตรงนี้ครับ เป็นกระจกที่ใช้แต่งหน้า คือมันจะเป็นกระจกที่ค่อนข้างจะ close เข้าไป และไฟตรงนี้จะเป็นไฟขาว ใช้สำหรับการแต่งหน้าแต่งขนตาทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับงานละเอียดที่หน้า สามารถปรับความสว่างของไฟขาวอันนี้ได้ด้วย สว่างสุดได้แบบนี้เลยจนถึงแบบนี้ อ่ะ อันนี้เบาสุด Amaran Go เขาก็จะแถมตัวแม่เหล็กที่ใช้ติดกับโทรศัพท์ที่ไม่มี MagSafe ได้นะครับ แต่ว่าแม่เหล็กที่เขาให้มาก็จะเป็นสติกเกอร์แม่เหล็กที่ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงสำหรับคนที่เคสไม่เป็น MagSafe สามารถเอาตัวสติกเกอร์แม่เหล็กติดเข้าไปได้ที่เคส และสีเขาจะมีให้เลือก สาม สี สีขาว สีดำ และสีชมพู เดี๋ยวเราจะมา test ประสิทธิภาพเทียบ สาม ตัวเลยในแต่ละเคส อย่างตอนนี้เราอยู่ใน Starbucks เดี๋ยวเราจะมาลอง test เซลฟี่เป็นแบบภาพนิ่ง แล้วค่อยเป็นวิดีโอ เริ่มจากเซลฟี่ก่อนกล้องหน้า เดี๋ยวเราเริ่มจาก พี จี Vitec เอาไว้ข้างๆ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น Ulanzi แล้วก็เป็น Amaran Go
พอขอเลือกกลางนะ
พลอยเลือกกลางแล้วก็เป็นแบบ Daylight นะฮะ ถัดไปเป็น Ulanzi
Ulanzi ก็หมุนทิศทางได้ ให้ให้ขึ้นมานิดนึงสี่ห้าองศา
แอลเอ็ม สิบเก้า ต่อมาเป็น Amaran Go นะครับ ถึงเวลาตัดสินแล้วครับว่าพลอยชอบอันไหน
เออของพลอยพลอย พี จี Vitec หนึ่ง Amaran สอง Ulanzi สามอันนี้ให้พี่ฉิมไปเลือกเลย
โอเค สำหรับพี่นะ Amaran Go หนึ่ง พี จี Vitec สอง แล้วก็ Ulanzi สาม อันนี้เอาแบบ real ๆนะ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองงานวิดีโอถ่าย vlog ด้วยกล้องหน้ากัน มาดูว่าไฟแต่ละตัวกับงานวิดีโอให้ผลแตกต่างกันยังไง ภาพนิ่งอาจจะมีการ process นู่นนี่นั่น แต่วิดีโออาจจะ process ได้ไม่เท่าภาพนิ่ง ถ้าเป็นงานวิดีโอใช้กล้องหน้าเนี่ยไฟตัวไหน work กว่ากัน
ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไฟอะไรเลยเนี่ย มันก็จะมีความ motion blur แล้วก็มี noise นี่ขนาดเราไม่ได้อยู่แบบที่มืดแบบมืดตึ๊บแล้วเราอยู่แบบในแสงที่มันสลัวสลัวในร้านสตาร์บัคอะสีเหลืองๆเงี้ย นั่นแหละมันจะมี noise อยู่แล้วอะโอเค เดี๋ยวจะไปใส่ไฟ
เจอครับ พี จี Vitec Max Pro
โอเค อันนี้เปิดไฟ พี จี Vitec Max Go นะคะ อันนี้ก็เป็นไฟต่ำสุด อันนี้ก็เป็นกลาง แล้วก็สว่างสุด รู้สึกว่าสว่างสุดอะก็ดีสุดนะจริงๆแล้ว อุ้ยมันแบบ motion blur เมื่อกี้หายไปเลยอะ
ตัวต่อไป Ulanzi ตัว แอล เอ็ม สิบเก้า นะครับ
ประมาณนี้
อ่ะ โอเค ได้ setting ที่ชอบแล้วนะ Amaran Go นะครับ ถัดไป เปิดที่แอปได้ครับ แล้วก็ setting ที่แอปได้
อ่ะ อันนี้เป็น Amaran Go นะ
อ่ะอันนี้ feel ล้วน
พอจะลองอยู่นิ่งๆ เพื่อเทียบ
อ่ะเทียบกันความรู้สึกชอบอันไหนมากกว่ากัน อันแรกนะครับก็คือ พี จี Vitech
เออ พี จี Vitech
Max Glow
แต่ว่าสว่างสวยๆนะ พี จี Vitech อะแต่แค่พอแสบตาของพลอย
อืม
ตาคนไม่เท่ากันบางคนไม่แสบก็เอาเอาเลยสุดสวยต่อมา
อันนี้เป็น Ulanzi แอล เอ็ม สิบเก้า
เป็นไง
อ่าจริงๆไม่รู้ ดูไม่ออก อ่าแล้วตัวนี้ Amaran Go
แต่มารันก็หน้าผ่องนะเอาจริงก็ดูไม่ออกหรอกเพราะว่ามันต่างกันไม่มากหรอกให้คะแนนยากมากเลยค่ะพอจะบอกว่างานรูปอะดูออกมากกว่างานวิดีโออีก
วิดีโอตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้
ถามความชอบพลอยเลย ถ้าให้เลือกตัวเดียว
ถ้าทำคอนเทนต์พออิงคอนเทนต์เลยแล้วกันเอา Amaran Gold เพราะว่าไฟแรงเหลือดีกว่าขาดถ้ามันมืดเลยอะแรงสุดอะก็ดีสุดอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเยอะอะถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเงี้ยพี
พี จี Vitech
จี Vitech สวยพอพุ่งเหมือนไฟนางฟ้าที่ TikTok เขาฮิตๆกันอะแล้วก็ไม่ต้องปรับค่าอะไรเยอะเพราะว่าสาวๆชอบแบบกดกึกกึกกึกสามระดับเออ Ulanzi ตอนนี้พอใช้อยู่อะพอชอบที่มันติดหนึบอะเออแล้วมันก็ยาวแบบนี้ด้วยปรับองศาได้อะไรเงี้ย
ผมสรุปให้เลยหลังจากที่ฟังพลอยพูดมาแล้วอะผมรู้สึกว่าถ้าพูดถึงพลังไฟล้วนๆเนี่ย Amaran Go ชนะแต่ถ้าเกิดพูดถึงความชอบดีไซน์อะ
ไม่ได้ใคร
พี จี Vitech Max Glow ชนะ ส่วนถ้าพูดถึงสิ่งที่พลอยใช้เป็นประจำเนี่ย Ulanzi ชนะเพราะพลอยมีอยู่ตัวเดียว อันนี้ก็ถือว่าพี่ลองเอาไฟที่อยู่ใน iLoveToGo เนี่ยมาให้พลอยได้ลองใช้งานจริง แล้วก็สิ่งที่พลอยเล่าออกมาก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของพลอยที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบนี้จริงๆ
หรือบางคนไม่เคยใช้สักตัวเงี้ยต้องไปลองจับ
เพราะต่อให้มันดูคล้ายๆกันนะครับ พอมาใช้งานกันแล้วมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่คือไฟอาจจะเหมือนกันแต่ว่าพลังงานกับไฟก็ไม่เท่ากันนะแต่หมายถึงว่ามันให้ไฟได้เหมือนกันสามารถปรับ daylight หรือ warm light ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่ความนุ่มไม่เหมือนกัน
ใช่ความนุ่มไม่เหมือนกันเขาเรียก softbox แล้วกันในสีขาวๆที่มันแบบบังไฟอีกทีนึงอ่ะหรือการกระจายไฟมันไม่เหมือนกันด้วยกระจายไฟเยอะสุดก็คือ Amaran นั่นแหละ
ถัดลงมาก็จะเป็น Ulanzi ที่กระจายได้เยอะ
ใช่ส่วนตัวนี้มันพุ่งพลอยว่าอันนี้เหมาะกับคอนเทนต์แนวตั้ง
ลองมา พี จี Vitech
ที่สุด
Max Glow นะฮะ
เหมาะกับโทรศัพท์
จะพุ่ง
ใช่เพราะว่ามันแบบแค่หน้าไงไม่ต้องถ่ายไกลไม่เหมาะกับการถ่ายไกลเลยคือถ้าเกิดว่าถ่าย vlog อะพลอยเลือกตัวนี้
Amaran
มันกระจายกว่าใช่แต่ตัวเนี้ยยังไงรู้สึกว่าไม่เหมาะกับการที่เราจะอยู่ไกลโทรศัพท์เท่าไหร่เพราะว่าไฟมันพุ่งแต่มันไม่กระจายอ่ะมันจะไม่สวยแต่วันนี้เราเทียบกันแบบเซลฟี่ไงพลอยเลยเลือกเขาเพราะว่ามันพุ่งใส่หน้าเลยแต่ก็ไม่ได้เลือกเขาขนาดนั้นนะตัวอื่นก็ดี <laughs> ไม่ได้ข้อสรุปจากพลอย
ถึงจะไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าก็ได้ผลการทดลอง ผลการทดลองออกมาเป็นแบบนี้ก็ไปเลือกไฟที่คุณอยากได้ด้วยตัวคุณเองแล้วกัน ความรู้สึกล้วนๆน่ะไม่ได้มาขายไฟนะ เอามา test ให้ดูแบบ real ๆเลย
ประสบการณ์ณวันนี้
เออว่าไฟแต่ละตัวพวกเรารู้สึกกันยังไง ในฐานะคนที่ทำคอนเทนต์ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใครอยากช้อปปิ้งไฟทั้งสามตรงนี้สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada หรือช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ